ตอนนี้เราอยู่ที่เกษตรที่สูงภูเรือนะครับ เราก็จะมองเห็นนะครับ เป็นทิวสนนะครับ แล้วก็ถนนตลอดเส้นนี้ก็จะเป็นรถของสมาชิกเราทั้งหมดนะครับผม
ทำไมถึงเลือกเป็นสเต็กครับ
คุณบอกว่าเมนูประจำแคมป์
อะไรวะชื่อยาวจัง ก็บอกแล้วว่าหอยทอด
ถ้ายังไงเพื่อนๆเนี่ยสนใจจะมาร่วมสนุกกับเราแบบนี้ เรามีทั้งทริปเล็กทริปใหญ่ในประเทศและต่างประเทศ ลองติดตามทางเพจ Facebook ของทาง MaxXEquip นะครับผม